สวัสดีครับผมวันนี้เราไม่ต้องรีรอเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดเกรดของ 11 นักเตะตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทั้งเพราะว่าคนส่วนมากก็จะทราบกันแล้วครับว่าเมื่อคืนนี้แมนยูพลาดท่าแพ้โดนจุดโทษให้กับบียาร์เรอัลไปเรียบร้อยนะครับผมแชมป์ยูโรปาลีกปีนี้อยู่ที่สเปนนะครับเดี๋ยวเราจะมาตัดคะแนนสำหรับ 11 ผู้เล่นตัวจริงเลย คนแรกนะครับดาวิด DKR ได้แค่ 5 ครับผม DKR เพราะว่าเมื่อคืนนี้ต้องยอมรับว่า DKR มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างน้อยนะครับผมแล้วก็จังหวะที่จ่ายบอลเนี่ยจ่ายบอลให้เพื่อนเล่นยาก รวมถึงประตูที่เสียเนี่ยก็มาจากความผิดพลาดของ DKR ที่จ่ายบอลให้เพื่อนและเพื่อนเสียบอลจนต้องทำฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษ จึงเป็นจังหวะที่ทางบียาร์เรอัลได้ฟรีคิกก็เลยทำให้จังหวะนั้นเสียประตูไปเลย ส่วนการที่ DKR พลาดลูกจุดโทษนี่ถือว่าไม่นับเนาะเพราะด้วยความที่ว่าลูกจุดโทษนะครับผีจับยัดอะไรก็เกิดขึ้นได้ คนต่อไปเป็นอารอนวันบิซาก้าครับอารอนวันบิซาก้าได้ 6.5 นะครับ ผลงานจะอยู่ในระดับกลางๆ จะมีจังหวะคอร์สบอลอยู่หลายครั้ง แต่ก็เปิดทิ้งเปิดขว้างซะส่วนเยอะครับ เพราะว่าโดยส่วนมากทางบียาร์เรอัลเนี่ยจะมี เป็นจังหวะเกมรับซะเยอะแล้ว tackle ได้ค่อนข้างดี ส่วนการออกบอลของวันบิซาก้าก็กลางๆครับไม่แย่ไม่ดีมากก็อยู่ในระดับ 6.5 อิลิกไบยี่ครับ อิลิกไบยี่นี่ ใช้คำว่าเจ้าตำนานเลยไบยี่นี่ได้ 6 นะครับผมเพราะว่าคือไบยี่เป็นนักเตะที่น่าควรเล่นเล่นเล่นแบ็คเพราะอะไรเพราะว่า จังหวะการเข้าสกัดหรือจังหวะการเข้าปะทะมันเหวอหลายครั้ง มันวืดหลายครั้ง โชคดีที่มันยังไม่เสียประตู แล้วก็มันต้องใช้คำว่าอะไรความนิ่งในการคุมใน loop ของเซนเตอร์แบ็กนี่ค่อนข้างลำบาก ยิ่งเป็นเกมเมื่อคืนนี่เจอบททดสอบที่หนักมาก เพราะว่าโดยส่วนมากบอลจะโดนตัดตรงกลางสนาม แล้วก็จะถ่ายบอลออกซ้ายออกขวาทันที คือไบยี่ก็เลยได้แค่ 6 ไป ส่วนวิกตอร์ลินเดเลิฟตัวนี้วิกตอร์ลินเดเลิฟต้องยอมรับเลยว่าเมื่อคืนเล่นไม่ค่อยดีได้แค่ 5 เพราะว่าเหตุผลหลักๆเลยคือจังหวะที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียประตูเนี่ยเป็นหน้าที่ที่รับผิดชอบการประกบเคราร์ดโมเรโน ของวิกตอร์ลินเดเลิฟเลย แต่ถามว่าจะเป็นที่ลินเดเลิฟคนเดียวไหมลุคชอก็ด้วย แต่เนื่องจากทำให้ทีมเสียประตูครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่นทั้งเกมก็ไม่โดดเด่น แล้วก็การเข้าสกัดก็ยัง พอขาดแม็กควายปุ๊บลินเดเลิฟก็เหมือนขาดความมั่นใจไปในตัวเลย ก็ได้แค่ 5 เนาะส่วนลุคชอเมื่อคืนนี้ได้ 6.5 นะครับผม คือต้องยอมรับว่าลูกที่เสียประตูเนี่ยมีผลกับทั้งลินเดเลิฟและลุคชอเลย ถ้าไม่นับลูกเสียประตูลุคชอก็อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้เทอะทะเข้าเหวอเข้าบอลที่ดี แต่การ ที่ลุคชอได้คะแนนสูงขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ต้องยอมรับว่าลุคชอทำเกมรุกได้ดี ถ้าเทียบกับวันบิซาก้านะ แล้วก็การคอสบอลการเข้าบอลหรือแม้กระทั่งการยิงก็มีจังหวะอยู่หลายครั้งเหมือนกันแต่ไม่เป็นประตูเนาะ คนต่อไปครับสกอตแม็กโทมิเน่สกอตแม็กโทมิเน่คนนี้ต้องใช้คำว่า MVP ของเมื่อคืนเลยนะเพราะว่าคือ แทบจะเป็นปิดทองหลังพระเลยแหละเพราะว่าเป็นนักเตะที่เล่นเด่นที่สุดการเอาปะทะการกระแทกการสกัดหรือแม้การเข้าแท็กเกิลหรือแม้การเลี้ยงบอลกินแดนไปด้านหน้าคือแม็กโทมิเน่เมื่อคืนนี้มีครบทุกอย่างเลยอาจจะด้วยความที่ว่าเมื่อคืนเนี่ยแม็กโทมิเน่ยืนใช้คำว่ายืนเดี่ยวได้ไหมเพราะว่าเฟสไม่อยู่ ถ้าเป็นแต่ก่อนเวลาเขายืนคู่กับเฟสอย่างเงี้ยเขายังพอมีเฟสมีอะไรช่วยไล่กวดแต่พอเป็นแม็กโทมิเน่คนเดียวคือเขาต้องทำหน้าที่ทุกอย่างเกมรับก็ต้องเป็นคนวิ่งไปใส่ต้องเข้าแท็กเกิลการเข้า บอล ในหน้ากรอบเขตโทษก็ต้องเป็นคนวิ่งเข้าไปหวดคนเดียวเลยแล้วก็ต้องยอมรับว่าเมื่อคืนนี้แม็กโทมิเน่เข้าบอลค่อนข้างแม่นยำแล้วที่สำคัญที่ได้คะแนนถึง8เพราะว่ามีแอสซิสต์ให้คาวานี่ด้วยถึงแม้อาจจะเป็นลูกคู่คิกแต่ก็ถือว่าเป็นแอสซิสต์ของแม็กทอมเนาะก็ถือว่า MVP ครับปรบมือให้ คนต่อไปครับพอพ็อกบา คือพอพ็อกบาเนี่ย ได้แค่5ใช้คำว่าได้แค่5เลยเอาแค่ตรงกลางๆเลยครับเพราะว่าตามจริงเมื่อคืนนี้พ็อกบาได้กลับมาเล่นตำแหน่งที่ตัวเองถนัดมากอยู่แล้วนะครับผม แต่ก็ใช้คำว่าแผงฤทธิ์ไม่ออกทำอะไรไม่ได้จำคือพอบอลมันบีบๆเนี่ยสิ่งแรกที่พ็อกบาเกิดปัญหาหลักๆเลยคือการจับบอลแรกเนี่ยยังจับบอลแรกไม่ค่อยดีแล้วก็ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกอะไรอะ เรื่องการส่งบอลหรือแม้การเลี้ยงกินตัวพ็อกบา ยังไม่ใช้คำว่า ไม่ได้โชว์ฟอร์มที่ดีในการเล่นเกมรุกนะครับแต่ยังดีที่ยังมีเกมรับที่โอเคเพราะหลายๆจังหวะที่พ็อกบาลงไปช่วยตัดเกมมันก็ทำให้เกมของแมนยูไม่เสียประตูหรือว่าไม่โดนบุกจนเกินไปนะครับผม คนต่อไปนะครับ เมสันกรีนวูดครับคือเมสันกรีนวูดนี่ตัดออกมาได้7คะแนนต้องยอมรับว่าเมสันกรีนวูดเมื่อคืนเล่นค่อนข้างดีครับด้วยความเร็วแล้วก็การพาบอลขึ้นหน้า คือแต่เหลืออย่างเดียวเลยด้วยความที่ว่าคือเราก็ไม่เข้าใจอาจจะเป็นด้วยแท็กติกหรืออะไรหรือเปล่าคือเมสันกรีนวูดด้วยความที่ว่าเขาถนัดซ้ายใช่แหละครับเราจะมีความรู้สึกว่าถ้าเขาถนัดซ้ายเขาเลี้ยงตัดเข้าไปยิงได้นะมันเป็นผลดีแต่พอเกมมันบีบๆหรือว่าเจอทีมที่มีการตั้งรับเยอะๆเนี่ย พอเขาเข้าซ้ายแต่เขาอยู่ด้านขวาปัญหาหลักๆของเขาเลยคือการคอสบอลคือไม่ใช้คำว่าไม่มีความแม่นยำเลยเหมือนหลับตาเตะ ดูไม่มีความอันตรายการเลี้ยงกลายเป็นว่า เขาเรียกอะไรกลายเป็นว่าสิ่งที่น่ากลัวสำหรับเมสันกรีนวูดเมื่อคืนนี้คือการเลี้ยงกินตัวการเลี้ยงเข้าไปในแดนคู่แข่งแต่หลังจากนั้นแล้วอ่ะคือมันทำอะไรไม่ได้เลยมันโดนดักเลยเหมือนคล้ายๆเวลาเรารู้ว่าคนนี้โดนนักเตะด้านซ้าย ดักซ้ายดักซ้ายอย่างเดียวพอออกขวาเตะไปนู่นดาวดาแม็กอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าเมสันกรีนวูดได้แค่7ตามจริงเล่นดีมากเมื่อคืนเล่นดีมากแทบจะเป็นเกมตัวรุกที่เล่นดีที่สุดเลย คนต่อไปครับบรูโน่เฟอร์นันเดสบรูโน่เฟอร์นันเดสต้องยอมรับว่าเมื่อคืนนี้เล่นค่อนข้างผิดหวัง แล้วก็ต่ำกว่ามาตรฐานมากๆ คือการมีส่วนร่วมกับเกมน้อย การสร้างโอกาสกับเพื่อนน้อย แล้วก็การ tackle หรือแม้การยิงแทบจะไม่มีเลยครับ เมื่อคืนไอตัวบรูโน่ยิงไม่ตรงกรอบเลยแม้แต่ลูกเดียว อาจจะด้วยต้องยอมรับว่าแท็กติกของทางบียาร์เรอัลเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวทำเกมของแมนยูหรือว่าตัว killer pass ของแมนยูทีเด็ดมันอยู่ที่บรูโน่ก็จัดปิดบรูโน่บรูโน่ได้บอล1นับ 1 2 3 โดนเตะคว่ำ1 2 3 โดนเตะคว่ำมันเลยกลายเป็นว่าบอลแมนยูค่อนข้างเคอะเคอะเขินเขินจังหวะไม่ต่อเนื่องเล่นไม่ smooth แล้วก็ดูการเข้าทำดูไม่มีมิติ ก็เลยครับ playmaker โดนจับตายอย่างเงี้ยครับมันเลยกลายเป็นว่าคนที่อยู่หลังจากบรูโน่อย่างเช่นพ็อกบาหรือแม้กระทั่งตัวนักเตะคนอื่นเช่นแรชฟอร์ดหรือกรีนวูดเองมันไม่สามารถ ขึ้นมาทดแทนได้มันเลยทำให้บรูโน่ได้แค่ 5 คนต่อไป <clears throat> นี่คือมาคัสแรชฟอร์ดมาคัสแรชฟอร์ดนี่ใช้คำว่า เมื่อคืนนี้ใช้คำว่าฟอร์มห่วยแตกเลยครับ ตัดออกมาได้แค่ 4 คะแนน คือต้องยอมรับว่าคือด้วยความที่ว่ามันเป็นสไตล์การเล่นของมาคัสแรชฟอร์ด การใช้จังหวะลากเลื้อยหรือว่าการครองบอลหรือแม้กระทั่งการ assist คือมันขึ้นขึ้นลงลง การ พยายามเลี้ยงกินตัวของมาคัสแรชฟอร์ดเมื่อคืนถือว่าย่ำแย่มาก เพราะว่าถ้ารวมจำนวนจริงๆ เมื่อคืนแรชฟอร์ดเสียบอลถึงประมาณ 20 ครั้ง แล้วยังพลาดโอกาสทองยิงหลุดกรอบแบบ คือถ้าเรามองเราอาจจะรู้สึกว่าล้ำหน้า แต่พอมาเช็คตอนหลังมันไม่ล้ำหน้านี่คือแบบโอ้คือถ้าได้ลูกนั้นนี่คือจบไปแล้ว คืออาจจะสร้างโอกาสได้เยอะแต่ฟอร์มโดยรวมถือว่าผิดหวังมากครับน่าผิดหวังมากการเปิดบอลการ cross บอลอะไรนี่คือใช้คำว่าไม่ดีเอาซะเลย ถือว่าเป็นวันที่แย่อีกวันหนึ่งของทางมาคัสแรชฟอร์ดเลย คนต่อไปครับเป็นเอดิสันคาวานี่เอดิสันคาวานี่นี่ได้ 7.5 ด้วยหนึ่งเลยคือเอดิสันคาวานี่เป็นคนที่มีสกอร์คนเดียวในทีมนะณเวลา 90 นาทีเนาะแล้วก็ถึงแม้จะไม่ค่อยได้ช่วยเกมรุกมากเท่าไหร่ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่มีการสัมผัสบอลหรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่มีการเคาะบอลกับเพื่อนอาจจะน้อย แต่เอดิสันคาวานี่นี่มีความขยัน ลงไปตัดบอลช่วยเพื่อนทั้งแดนกลาง แดนล่าง หรือแม้กระทั่งหน้าประตู และที่สำคัญคืออย่างที่บอกครับคือเอดิสันคาวานี่ไม่จำเป็นต้องเคาะบอลเยอะหรือไม่จำเป็นต้องแตะบอลเยอะเขาจะมีสัญชาตญาณเป็นดาวยิง จังหวะที่ยิงได้ควรยิงได้ จังหวะที่ลูกยากๆมาเล่นอะไรก็เป็นตามเนื้อเกมไป แต่ถือว่าถ้า นอกจากตัวแม็กทอมเมื่อคืนนี้คือคาวานี่คืออีกคนหนึ่งที่เล่นดีสำหรับแมนยูนะครับผม ส่วนผู้เล่นสำรองช่วงตอนหลังก็จะมีเฟสมีตวนเซเบ้ มีเดลเจมาตาเตลลิสพวกนั้นต้องยอมรับครับว่า 4 ตัวหลังนี่แทบจะไม่ต้องมีคะแนนเลย เพราะว่าเปลี่ยนลงมาเพื่อสำหรับที่จะยิงจุดโทษโดยเฉพาะ ส่วนเฟสนี่ก็คือได้ประมาณ 6 มาแทนเมสันกรีนวูดแต่ก็ต้องยอมรับว่าเฟสเนี่ยลงมาเพื่อหวดโดยเฉพาะอยู่แล้ว มันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์แท็กติก ของโอเลกุน่าโซชานิดนึงนะครับผมถือว่าเป็นการวิเคราะห์แบบเล็กๆน้อยๆติงเขานิดนึงแล้วกันเพราะว่าคือเมื่อคืนนี้11 ตัวจริงของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคือต้องใช้คำว่า ผิดโผไปอยู่หนึ่งตำแหน่งก็คือเลือกที่จะเอาทั้งตัวแรชฟอร์ดและแมสันกรีนวูดนี่ลงเป็นปีกทั้งซ้ายและขวาเลยส่วนกองกลางเนี่ยใช้ตัวสกอตตัวเดียวแล้วใช้พ็อกบาเป็นตัวทำเกมกับบูโน่ซึ่งถามว่า ในใจลึกๆตอนแรกอะค่อนข้าง happy นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างน้อยคือมันน่าจะเป็นเกมบุกแหละเพราะจับปีกสองข้างเป็นตัวเร็วทั้งคู่ แต่มันก็จะรู้สึกแปลกๆนิดนึงว่าคือทั้งสองข้างเป็นตัวเร็วแต่เป็นตัวเร็วที่เปิดบอลกัน แย่พอๆกันทั้งคู่ แรชฟอร์ดเล่นขวาไปซ้าย กรีนวูดเล่นซ้ายไปขวาคือในความรู้สึกของการเล่นฟุตบอลเราจะมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย คู่แข่งมันก็จะดักทางง่ายว่าคือยังไงทั้งสองตัวนี้มันก็จะเลี้ยงตัดเข้ามาแน่ๆอยู่แล้วเปอร์เซ็นต์ที่จะออกข้างและ cross บอลเข้ามาก็จะน้อยต่อให้ cross ได้ก็จะมีความแม่นยำน้อยมันเลยทำให้รู้สึกว่าแผนของทางโอเล่น่าจะเน้นเกมรุกแต่มันก็จะมีความรู้สึกแปลกๆแค่เรื่องเกี่ยวกับการ วางตำแหน่งซ้ายไปขวาแต่พอเอาเข้าจริงๆพอถึงเวลาจริงๆลงไปกลายเป็นว่าแมนยูที่เลือกตัวผู้เล่นที่เน้นเกมรุกลงมาและน่าจะมีเกมรุกตรงริมเส้นที่ค่อนข้างจัดจ้านกลับกลายเป็นว่าเกมรุกดูค่อนข้างอืด ไม่ค่อยกล้าเล่น ทีได้ทีเสียคือจะเล่นแบบกล้าๆกลัวๆไม่ค่อยกล้าแลก งานมันเลยไปหนักกับกองกลางตัวรับอย่างสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็พักบามันเลยทำให้ทั้งคู่ต้องทำงานหนักในเกมรับเพราะว่าเกมรุกฝั่งริมเส้นนี่เปอร์เซ็นต์เสียบอลก็ค่อนข้างสูงการกระชากลากเลื้อยก็ไม่ค่อยเกิดผลและยิ่งสำคัญการคอสบอลหรือเปิดบอลกลายเป็นว่าต้องอาศัยแบ็คทั้งสองข้างก็คือลุคชอกับวานวิสาก้าขึ้นมาเป็นคนเปิดจึงกลายเป็นว่าทั้งกรีนวูดและเรดฟอร์ดนี่ไม่ค่อยได้ช่วยทีม และอีกแท็กนิคหนึ่งที่ทางโอเลกุนาโซชาคือทำไว้แล้วมันทำให้เรารู้สึกเคืองแล้วทางคาวานี่ยิงตีเสมอได้ ในใจเราก็คิดแล้วตอนนั้นโมเมนตัมของฟุตบอลกำลังมาละน่าจะต้องใช้คำว่าอะไร น่าจะต้องแบบใส่เต็มที่ไปเลยมีเวลา กลายเป็นว่า โอเล่เลือกเปลี่ยนเฟสลงมาแล้วเอากรีนวูดออก คือในใจเคยแบบคือ <laughs> เรามีความรู้สึกว่าคือแบบคือมันไม่ใช่แท็กติกที่ควรจะเป็นต้องใช้นะครับผมไม่มีความรู้สึกผมไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโค้ชแต่มีถ้าในมุมของแฟนบอลคือโมเมนตัมหลังจากการได้ประตูมาเนี่ยแมนยูจะมีการโหมกระหน่ำซึ่งถ้าในลักษณะนั้นมีความเป็นไปได้ที่เราน่าจะต้องจบในเวลา อาจจะเป็นช่วงต่อเวลาพิเศษอะไรก็ว่าไปแต่เลือกการเอาเฟสลงมามันมองภาพไม่ออกว่าเราต้องการออกไปท่าไหนถามว่าโอเล่ต้องการที่จะยิงจุดโทษ แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าในเวลานั้นแมนยูกำลังโถมบุกอยู่ มันเลยทำให้มีความรู้สึกตะขิดตะขวงนิดหน่อยว่าแผนที่ใช้มันถูกต้องมันเป็นที่ตัวแผนหรือเป็นที่ตัวโอเล่ และจะมีทริคอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตเมื่อคืนนี้ครับถือว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆคือโดยปกติก่อนยิงจุดโทษจะมีการเสี่ยงเหรียญ อันนี้พี่บอบูเขาให้ข้อมูลมาก็คือมันจะมีการเสี่ยงเหรียญอยู่2ครั้งครั้งแรกคือเลือกแดนครั้งที่2คือเลือกเขี่ยซึ่งครั้งแรกกับบียาริวเขาได้แล้วเขาก็เลือกแดนที่เป็นฝั่งแผนบอลส่วนอันที่2แมนยูได้ต้องเลือกยิงซึ่ง ใช้คำว่าเท่าที่รู้ทั้งหมดมาเนี่ยโดยปกติทีมที่เลือกเสี่ยงทางได้เนี่ยจะเลือกเป็นทีมยิงก่อน เพราะว่าเราจะโยนความกดดันไปให้ทางทีมฝั่งตรงข้ามแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนแมนยูเลือกยิงที่หลัง คืออย่างที่ผมบอกคือเราไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับด้านแท็กติกหรืออะไรพวกนั้นมากมายแต่เราเอาแค่ความรู้สึกของนักฟุตบอลว่า คือถ้าเป็นลักษณะนั้นนะคือการเลือกเหรียญมันก็แบบเข้าใจความหมายใช่ไหมว่าคือเรายิงก่อนยิงเข้าฝั่งตรงข้ามกดดัน ถ้าเราเลือกยิงที่หลังฝั่งแรกยิงก่อน <laughs> ยิงเข้าเรากดดันเราเลือกไปทำไม <laughs> อย่างที่ว่าครับบอลจบแล้วไม่ว่ากันก็แสดงความดีใจกับแฟนบอลทีมบียาริวด้วยส่วนแมนยูปีหน้าเอาใหม่ครับแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ